สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดิน ห้าสิบห้า ตารางวา อยู่ที่ตำบลหนองเผางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ จะวิ่งมาจากไทรใหญ่นะครับ เพื่อที่กำลังจะไปแปลงที่ดินนะครับ ลองดูนะครับ ซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะเป็น ตามในวิดีโอที่ผมอัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ ขวามือนะฮะ นะฮะเลยมาหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตลาดนัดนะครับ ตรงนี้จะมีเกือบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็มีบิ๊กซีมินิเห็นไหมครับ นี่ครับบิ๊กซีมินินะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้ออีกนะครับ จะเป็น ซี เจ นะครับนี่ครับนี่ฮะ คนเยอะนะครับ แถวนี้พลุกพล่านนะครับ ที่ของเรานะครับ ที่ลงประกาศขายนะครับ ก็จะอยู่ซอยข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวเข้าที่นะครับ นี่ครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามกับตึกสีส้มนี่นะครับ เราจะเลี้ยวเข้านะครับ นี่เป็นตึกที่สร้างใหม่นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าซอยขวามือครับ จะตรงข้ามกับหมู่บ้านนี้นะครับ นี่นะครับหมู่บ้านกมลรัตน์สองนะครับ ของเราจะเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าซอยนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามานะครับ ตรงนี้ ด้านซ้ายนี่นะครับ จะเป็นผนังของโรงงานนะครับ มันจะมีป่ากระถินขึ้นนะครับ ถ้าเราถางออกก็จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะที่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ พื้นที่ ห้าสิบห้า ตารางวานะครับ ชนไปถึงกำแพงบ้านนู้นเลยนะครับ บ้านนี้จะเป็นบ้านของนายตำรวจที่ปลดเกษียณแล้วนะครับ ใจดีนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ โฉนดก็จะไปถึงนู่นนะครับ หลักหมุดจะอยู่มุมนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะไปถึงมุมกำแพงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถพาไปนะครับ นี่นะครับ หลักหมุดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับหนึ่งหมุดนะครับ ตรงมุมกำแพงด้านหลังนู้นเลยนะครับ แล้วข้างหน้านะครับ ก็จะเสมอกับกำแพงของบ้านนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ความลึกของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ อาจจะกว่านิดๆนะครับ แล้วก็ความยาวขนานถนนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถเข้าไปดูในซอยซอยนี้กันนะครับ ไปดูครับ ซอยนี้เป็นซอย ตันนะครับ แต่ว่าข้างในนี่จะมีคนมาสร้างบ้าน เยอะเลยนะครับเนี่ยนะฮะ มีบ้านคนรวยๆมาสร้างกันเยอะนะครับ ร่มรื่นครับ ตอนนี้ผมมาก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเป็นชุมชนนะครับข้างในนี้นะครับ เนี่ยจะมีบ้านหลายคนครับ แล้วก็บ้านนี้เพิ่งจะมาสร้างใหม่นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะสร้างสวยงามครับ ทำกำแพงสวยงามครับบ้านในนู้นก็มาสร้างใหม่นะครับนู่นนะครับ ข้างในนู้นนะครับก็สร้างใหม่นะครับเพิ่งสร้างครับ เนี่ยครับสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับรถแล้วนะฮะ นู่นนะครับข้างในนู้นก็ มีคนกำลังจะสร้างบ้านใหม่แล้วนะครับนู่นนะครับมุมมุมตรงนู้นนะครับที่ทำประตูนะครับ ส่วนบ้านนี้ก็สร้างมาหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะวิ่ง พาไปดูมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับทีนี้เราจะมาจากฝั่ง วัดลาดปลาดุกบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับพอเราวิ่งออกมาจากในซอยนะครับ ซอยที่เราเข้าไปนะครับที่ของเรานะครับก็จะอยู่มุมจากกำแพงบ้านนี้นะครับ ไปจนถึงมุมกำแพงนู้นเลยนะครับเห็นไหมครับกำแพงโกดังนู้นนะครับ นี่นะครับ กว้างขนานถนนปูนนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ฮะย้อนแสงหน่อยครับ นี่นะครับเป็นที่ที่ลงประกาศขายนะครับ เดี๋ยวผมขับไปตรงที่ต้นไม้บังแสงนะครับนี่นะครับ ต้นไม้จะบังแสงแล้วนะครับ โน่นนะครับเห็นไหมครับข้างหน้านี้จะเป็น ที่รถวิ่งไปวิ่งมานี่นะครับจะเป็นถนนใหญ่นะครับเข้ามานิดเดียวนะครับเข้ามาตรงจากถนนใหญ่นี้เข้ามาตรงที่นี่ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกระจก ลงไปให้ ถ่ายดูที่นะครับ นี่นะครับ จากถนนใหญ่เข้ามานะครับจากถนนใหญ่ตรงนู้นนะครับเข้ามานะครับ นี่นะหมุดแรกอยู่นี่ครับหมุดที่สองก็จะอยู่ตรงตรงนู้นนะครับ ที่ดินก็จะกว้างมานะครับ กว้างไปเลยครับ กว้างไปถึงบ้านนู้นเลยนะครับ สุดกำแพงเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะขับออกไปดูนอกถนนใหญ่กันนะครับ นี่นะครับ ไปเลยครับไปดูออกถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่ง ไปตรงไฟแดงท้ายซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ นี่นะครับพอออกมาจากถนนใหญ่นี่ก็เป็นซุ้ม หมู่บ้านที่เราเห็นเมื่อตะกี้เนี่ยฮะเห็นไหมรถ ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับนี่รถมาเยอะ ต้องรอนิดหนึ่ง อ่าข้างหน้าจะเป็นตึกแถวที่เขาสร้างกันนะฮะ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบของที่ดินนะครับเป็นที่ดินเจริญแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรง สามแยกไฟแดงวัดลาดปลาดุกนะฮะ นี่นะครับถนนใหญ่ครับข้างนอก เส้นนี้ใหญ่ครับ กว้างขวาง เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นๆนะครับ วิ่งจากตรงที่มาถึงตรง ไฟแดงตรงตรงข้างหน้านี้นะครับ ก็ โดยประมาณนะครับ ไม่ไม่ถึง สี่ร้อย เมตรนะครับ ผมเคย วัดไมล์มาดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นข้างหน้านี่ไหมครับ เป็นไฟแดงแล้วครับ นี่ฮะ นี่เป็นไฟแดงแล้วครับ ติดไฟแดงแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะข้างหน้าครับ ติดไฟแดงแล้ว ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นป้อมตำรวจนะครับ เนี่ยมีตำรวจรักษาการอยู่นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ ร้านกอกล้วยนะครับนี่ร้านนี้คนเยอะนะครับ อาหารอร่อยครับ อ่า นี่ติดไฟแดงครับ ด้านหน้าตรงไฟแดงก็จะมีตลาดสดนะครับ แล้วก็จะมีเซเว่นอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟเขียวนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ไฟเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้างๆนี้เขาก็แต่ตรงนี้ร้านเขาปิดแล้วกลางวันเขาจะมี เป็นแผงเช่าขายกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นร้านค้านะครับ นี่เป็นตลาดนะครับ เป็นตลาด เป็นตลาดหลังคาสีเหลืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟแดงนะครับ ท้ายซอยวัดลาดปลาดุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับรถวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นตึกแถว เป็นตึกแถวสองฝั่งเลยนะครับ เจริญแล้วครับ นี่ก็เป็นเซเว่นนี่ครับ เซเว่นใกล้ๆกันนี่จะมีร้านสะดวกซื้ออยู่นี่ ถึงสี่แห่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับรถแล้วนะครับ